ผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะ Tonkla caseter ก็จะมา cast เกม Minecraft มินิเกม Bed War นะครับผมไปกันเลย ไปไปดูกันจะมีอะไร เดี๋ยวถ้า cast อันนี้เสร็จเดี๋ยวจะไป cast เกมโปเกซาก้านะครับ เฮ้ยในมินิเกมมินิเกม โอ้ยไม่ทันน่ะ โอ้ยไม่เอา งั้นขอไปเล่น Skywars แทนนะครับเอ้ยไม่เอาดีกว่า เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ Survival Mod โอเคครับมาละ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับได้ละมา ปักปักปัก แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับได้ละ โอเคไม่มีอะไรเลยงั้นเราก็ไปเลยครับผมรออะไร เอา ไปทางไหนเนี่ย โอเคครับหาทางออกนะ อะไรอ่ะ แป๊บนึงนะครับ โอเคครับต่อครับได้แล้วนะครับ โอเค ว่าก็หาอะไรไม่ได้เลย แล้วจะออกไปยังไงเนี่ยสิ โอเคครับแป๊บนึงนะครับ
กุญแจ
โอเคครับได้แล้วครับผมอันนี้อะไรเนี่ย
กุญแจอยู่ข้างนอกนะ
โอเคครับโอ้ย เราอยู่สีอะไรเนี่ยเป็นทีมนะครับ สีแดงนะครับ เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะครับ ครับของโอเคครับผม อะไรโต๊ะครับเอา โอเคครับได้โต๊ะครับมาละ เอาเฮ้ยอะไรอะ ทำไมอะ ผมนี่งงเลยนะครับ ทำอะไรเหรอเพื่อน แล้วแกไปให้ของทำไมเนี่ยแต่เมื่อค้าไม่ได้ด้วย อะไรกันเนี่ย คุ้มไงอะ โอเคครับ มองอะไรไม่เห็นเลยจังหวะนี้ โอเคครับได้แล้ว เอา อะไรกันแน่เนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับเรามาเล่นมินิเกมเบสบอลกันเหมือนเดิมดีกว่านะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมก็งงอยู่เหมือนกัน คริสต์มาสเป็นไรเนี่ยเพื่อน เอา ลองเล่นดูก็ได้คริสต์มาส สีชมพูนะอ๋อรู้แล้วอะไร แต่ด่านพวกนี้ผมไม่ชอบเพราะว่าเกาะมันจะอยู่ไกลครับ แบบว่ามันเป็นแค่สองทีมเนี่ยถ้าเกาะมันอยู่ใกล้มันก็จะไปตีกันง่ายนะครับ โอเคครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับมาอยู่ในมินิเกมละโอ้โห อ๋อด่านนี้โอเคครับ ฟาร์มเหล็กก่อนเลยฟาร์มเหล็กก่อนเลยนะครับ pickaxe โอ้โหแต่ว่ามันเกาะอยู่ไกลมากเลยครับด่านนี้ เฮ้ยหลบไปดิ What the hell ไปดิจะเอา เอาแล้วมันก็ออกมาได้แล้ว โอเคครับได้ไอรอนมา แต่ว่าขอแลกบล็อกก่อนแล้วกันนะครับ ด่านนี้มีกลางไหมนะอ๋อมีมีมี เดี๋ยวเอาชุดเกราะไปด้วยครับ โอเคชุดเกราะชุบอาชุบ อาชุบอาชุบอาชุบ เอาไปดิโทโทถังหลบไปสิ นั่นไง โอเคครับได้มาแล้ว เอาอะไรวะ แค่เราดาบก็ได้มาแล้ว อ๋อบังอยู่ โอเคครับไปต่อบล็อกกันเลย ไปตรงนี้แล้วกันนะ ไม่มีอะไรมาขวางดี โอเคครับ ผมเห็นคนอื่นเขาจะต่อกันตรงนี้นะครับแล้วเขาก็จะกดตรงนี้แต่ว่าผมกดข้างหน้าเดี๋ยวบล็อกมันก็ไปแล้วครับอปิอปฏิโทโทถังมาแล้วนะครับ โอเคครับจังหวะนี้นะโอ้โหน่ากลัวมากเลยตรงนี้ โอเคครับ ไปกันเลย ต่อบล็อกสุดความสามารถเราอยู่สีม่วงนะครับ โอเค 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 ตัดดีกว่านะครับ โอเคครับ ไปกันต่อเลยนะครับ อปฏิโทโทถังเพื่อน เดี๋ยวเราจัดการเองเพื่อน โอเคครับ มันคิดจะต่อมา เราก็บุกให้มันเห็นไปเลย เอามา เอาดิ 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 เมื่อกี้ตีใคร เมื่อกี้ตีใครไว้ ตีใครไว้ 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 เอาตา เอาดีได้ของเลยเพื่อน อะไรมึงอ่ะ โอ้ยซอมบี้นี่กวนตีนว่ะ ว่าเดี๋ยวผมเอาบล็อกกับ pickaxe ไปแค่อันเดียวก็พอ เดี๋ยวไปตีเตียงมาเลย ไม่ต้องกลัวแล้วบุกไปตัวเปล่าเนี่ยครับ ไม่มีอะไรให้เสียแล้ว นี่ นี่ ชะเงอเออเงอเงอ โอเคครับ ไปกันเลย โอ้ไม่มีอะไรเสียแล้ว ไป บุกอย่างเดียวเว้ยอปฏิโทโทถังเพื่อนอปฏิโทโทถังเพื่อน โอเคครับไป ขอไปด้วยที่เพื่อน โอเคครับกำลังตามมันไปนะ ผมแบบนี้ผมไม่เคยชนะมาก่อน โอเคครับ ไปดิ โอ้ what the fuck ตัวแล้วไงล่ะ ไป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 แล้วเพื่อนไม่ต้องกลัวแล้ว ไม่ไม่เอาอะไรมันละไปไปไป เอาตกใจควายเอ้ย โอเคครับไป โดดเอ้ย นั่นไงควายแล้ว เอาเพื่อนหาย ก็ดาบมาอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ pickaxe หนึ่ง จังใดก็บ่หลุด ไปดีรออะไรล่ะ เห็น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  เฮ้ย นึกว่าโดดไม่ได้แล้ว มันมาครับถือดาบรอเลย โอเคครับตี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  ตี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  โอ้โห โอเคครับมาละมันมาละ เอาปฏิโทโทถังอย่ามาดิ โอเคครับไป ขอโทษที่เงียบด้วยนะครับ โอเคครับไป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 ลุยลุยลุย บล็อกหมดอะไรตอนนี้ โอเคมีสิบหกบล็อกนะครับ รับรองมึงชนะนะเพื่อน อย่าเพิ่งเห็นเรานะเพื่อน ไปแล้วครับผมจังหวะนี้ เอาครับไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้โอ้โห ไปแล้วก็มีคนเห็นแล้วด้วยนะครับ โอเคครับจังหวะนี้ What the hell? What the heck? ตัดคลิปแป๊บ โอเคครับก็สรุปว่าผมแพ้นะครับเมื่อกี้ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับกดได้ล่ะ ขอบคุณครับ